สวัสดีครับ วันนี้แจ็คจะมาทำขนมข้าวโพดใส่เนื้อมะพร้าวอ่อน สูตรนี้ทำง่ายครับ เนื้อขนมนุ่มรสชาติอร่อย ไปเริ่มทำกันได้เลยครับ เตรียมกะละมังมาครับ ใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปหนึ่งร้อยกรัม ก็คือสิบช้อนโต๊ะ แป้งข้าวเหนียวห้าสิบกรัม ห้าช้อนโต๊ะ แป้งมันสำปะหลังห้าสิบกรัม ห้าช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายหนึ่งร้อยกรัม หกช้อนโต๊ะ เกลือป่นหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา คนของแห้งให้เข้ากันครับ ใส่กะทิกล่องลงไปสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ก็คือสิบเก้าช้อนโต๊ะ คนให้แป้งละลาย พอแป้งละลายดีแล้วให้เราใส่เมล็ดข้าวโพดหวานลงไปครับ อันนี้ก็คือเมล็ดข้าวโพดหวานดิบนะครับ ใช้หนึ่งฝัก น้ำหนักอยู่ที่สองร้อยกรัม ใส่ลงไปหมดเลยครับ เนื้อมะพร้าวอ่อน ใส่หนึ่งกำมือครับ อันที่จริงใส่ตามชอบได้นะครับ เนื้อมะพร้าวอ่อน แล้วก็คนผสมให้เข้ากัน แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นำไปหยอดลงถ้วยได้เลย วันนี้จะใช้เป็นถ้วยแบบนี้นะครับ ใครจะใช้เป็นใบตองก็ได้สามารถเพิ่มเนื้อมะพร้าวอ่อนตกแต่งลงไปได้นะครับ วางไปด้านหน้าเลยเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เรานำไปนึ่ง ใช้ไฟกลางนะครับ ตอนนี้น้ำเดือดแล้ว นึ่งได้เลย สูตรนี้ได้ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ถ้วยนะครับ นึ่งพร้อมกันเลยครับ ปิดฝา นึ่งทิ้งไว้แบบนี้นะครับ เป็นเวลา ยี่สิบ นาที ใช้ไฟกลางนะครับ ก็ผ่านไป ยี่สิบ นาทีแล้วนะครับ ปิดแก๊สได้เลย เตรียมตัวว้าวได้ว้าว <laughs> กลิ่นหอมครับ แล้วก็ยกลงไปพักให้เย็นตัว พอขนมเย็นตัวลงแล้วก็มาชิมกันครับ นี่ จับได้แล้วนะถ้วย นี่ครับ เนื้อขนมด้านล่าง อืม เหนียวนุ่มอ่ะ นี่ โอ้โห สวยงาม ฉีกให้ดูดีกว่า เนื้อเหนียวนุ่มแบบนี้ครับ อือหือ ชิม อืมรสชาติดีข้าวโพดก็หวาน หอมครับหอมหวานมันอืม สูตรนี้นะครับได้ทั้งหมดยี่สิบเอ็ดถ้วยทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับวิธีทำมันง่ายมากอะขนมมันเนี่ย แถมรสชาติก็อร่อย นี่ ทำใส่บาตรทำบุญได้หมดเลย อร่อยมากอย่าลืมนะครับลองไปทำตามกันดูวันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ อืม